ธรรมะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูเก๋นะคะ ในวันนี้เราจะมาพบกันในกิจกรรมการทดลอง การดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ จากคลิปที่แล้วคุณครูนะคะได้แจ้งให้นักเรียน ไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์เพื่อทำการทดลองในวันนี้ มีใครไปเตรียมอุปกรณ์มาบ้างเอ่ย มีไหมคะ ไม่มี ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่มีนักเรียนดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ อ่า นักเรียนไปทวนวัสดุอุปกรณ์พร้อมๆกัน ครั้งที่แล้วคุณครูบอกว่าให้ไปเตรียมอะไรมาบ้างคะ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย ไม้ไอศกรีมใช่ไหมคะ นักเรียนซื้อไอศกรีมมากินหรือมารับประทาน เมื่อกินเสร็จแล้วก็เก็บไม้เอาไว้นะคะคุณครูเก็บไว้หนึ่งอันเหมือนกัน อะไรอีก แผ่นพลาสติก แผ่นพลาสติกจะหายากหน่อยนะคะ ดังนั้นคุณครูจะใช้ช้อนพลาสติก โดยใช้ส่วนด้ามของช้อนนะคะ ใช้ส่วนนี้แทน เพราะว่าคุณครูนำมาวัดกับแผ่นไม้ไอศกรีมแล้วว่ามันมีขนาดเท่ากันนะคะ สามารถใช้ได้ ส่วนที่เกินออกมาก็จะทำการตัดออกนะคะ อันต่อไปคือ กระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่ นักเรียนก็ไปหยิบกระดาษทิชชู่นะคะ ที่บ้านมาหนึ่งแผ่น เศษผ้านะคะ เศษผ้า นักเรียนจะใช้เศษผ้าแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ครูอยากจะให้ใช้เป็นสีอ่อนๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ คำว่าสีอ่อนๆก็คืออย่างเช่น อ่า เหมือนเสื้อครูเนี่ย เป็นเสื้อสีเหลือง อ่า เป็นสีเหลืองอ่อนอย่างนี้ก็ได้ หรือสีชมพูอ่อน สีฟ้าอ่อนนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงคือ กระดาษหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูก็ได้มาจากการไปตลาดมาไปซื้อไข่ เขาก็เอารองไข่มาให้คุณครู คุณครูก็นำมาใช้ในการทดลองพอดีเลย แต่ถ้าที่บ้านนักเรียนไม่มีทำยังไงคะ ให้ใช้กระดาษอื่นแทนก็ได้นะคะ กระดาษสมุด กระดาษหนังสือที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ไปตัดมาเพียงเล็กน้อยนะคะ นี่คือวัสดุที่เราจะต้องเตรียม หลังจากนั้นเราก็ต้องไปทำการ ตัดวัสดุให้มันมีขนาดเท่าๆกันนะคะ คุณครูจะใช้วิธีการนำแท่งไม้ไอศกรีมนี้นะคะ ไปวัดกับวัสดุอื่นๆนะคะ อย่างเช่น กระดาษหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยมันมีแผ่นใหญ่ใช่ไหมคะ คุณครูก็จะนำแผ่นไม้ไอศกรีมไปวัดเลย จากนั้นคุณครูก็จะใช้กรรไกรนะคะ ใช้กรรไกรตัดกระดาษหนังสือพิมพ์ ให้มีขนาดเท่ากับแผ่นไม้ไอศกรีมนะคะ ตัดเลย อ่าก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บรายละเอียดกัน แล้วคุณครูก็จะทำแบบนี้กับกระดาษทิชชู่แล้วก็เศษผ้าด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะคุณครูได้ตัดมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเศษผ้านะคะ มองเห็นไหมคะ เศษผ้า อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่ แล้วก็แผ่นพลาสติกนะคุณครูตัดออกแล้วนะคะ ให้มันมีขนาดเท่ากับแผ่นไม้ไอศกรีม เห็นไหมคะ มีขนาดเท่ากัน วัสดุอุปกรณ์ของเราจะมีขนาดเท่ากันหมดเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้ หลังจากนั้นก็ต้องมีจานพลาสติกด้วยนะคะ จานนี้คุณครูก็นำมาจากบ้านเหมือนกันนะคะ นักเรียนก็สามารถใช้จานที่เราทานข้าวทุกวันนะคะนำมาใช้ทำการทดลองได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีสีผสมอาหารสีแดงนะคะ สีแดง บีกเกอร์นะคะ ที่บ้านครูไม่มีบีกเกอร์ คุณครูก็ใช้ถ้วยตวงนะคะ ซึ่งถ้วยตวงนี้มันก็จะมีขนาดบอกนะคะ เช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณครูก็จะใช้ถ้วยตวงอันนี้แทน หรือที่บ้านนักเรียนไม่มี อาจจะใช้แก้วแบบนี้แทนก็ได้นะคะ แก้วเล็กๆนะคะ ใช้แทนในการตวงสีผสมอาหาร เมื่อเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะทำการทดลองกันเลยว่า วัสดุชนิดไหนที่จะดูดซับน้ำได้ดีกว่ากัน อ่ะ อันดับแรก เราเทสีผสมอาหาร ใส่ลงไปในถ้วยตวงนะคะ ให้มีขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ นักเรียนก็ดูที่ เลข ห้าสิบ นะคะ เห็นไหมคะ งั้นครูจะทำการเทสีผสมอาหารลงไปก่อนนะคะ เทแล้วนะคะ เทแล้วก็ดูปริมาณว่ามันได้พอดีไหมนะคะ อ่า เดี๋ยวครูเติมอีกนิดนึง เนื่องจากว่าขวดนั้นมัน ไม่เต็มขวดนะคะ มันเหลืออยู่นิดนึง อ่า ได้แล้วนะคะ เมื่อได้แล้วคุณครูก็จะ เทสีผสมอาหารนี้ ใส่ลงไปในจานพลาสติกนะคะ เทเลยนะ มาเหมือน เหมือนอะไรคะ ยังกระเลือดเลยเนาะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็น สีผสมอาหารนะคะ ได้แล้วนะ เสร็จแล้วคุณครูจะวางไว้ก่อน จากนั้น เราก็จะทำการ นำวัสดุที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในจานที่มี สีผสมอาหาร อ่ะ เราไปดูกันว่าเราจะใส่ยังไง ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำวัสดุนะคะ ใส่ลงไปในจานที่มีสีผสมอาหารนะคะ โดยคุณครูจะเริ่มจากแผ่นพลาสติกนะคะ จุ่มให้ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ จุ่มลงไปในสีผสมอาหาร แล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ อยู่บนขอบจาน ตามด้วย ไม้ไอศกรีมนะคะ ไม้ไอศกรีม วางไว้เหมือนกัน สังเกตเห็นอะไรไหมคะ เห็นไหม เนี่ย ไม้มันเริ่มดูดขึ้นมาแล้วนิดนึง ตามด้วย อะไรเอ่ย กระดาษหนังสือพิมพ์ เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นไหม กระดาษหนังสือพิมพ์มันเริ่ม เริ่มเป็นไงคะ เริ่มดูดซึมน้ำขึ้นมาแล้ว ตามด้วย กระดาษ ทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่ อ๋อ ค่อยๆวาง อ๋อ ดูดขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลย และสุดท้าย เศษผ้า อ่า จากนั้นจับเวลา สาม นาที สังเกตดูแผ่นพลาสติกวางก่อนเพื่อนเลย มีการดูดซึมขึ้นมาไหมคะ ไม่ดูดเลยใช่ไหมคะ อะไรที่มีการดูดซึมขึ้นมาบ้าง มีกระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะ ดูดเร็วมาก เกือบเต็มแล้ว ตามด้วยอะไร เศษผ้าใช่ไหมคะ ตามด้วยเศษผ้า เพราะว่าเศษผ้ารางวางทีหลังเพื่อน แล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ เห็นไหมคะ การดูดซับน้ำเนี่ย ลักษณะการดูดซับน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ น้ำเนี่ยจะสามารถดูดซึมเข้าไปในเนื้อของวัสดุได้ จนเต็มพื้นที่ของวัสดุนั้นๆ ใช่ไหมคะ เกือบเต็มแล้ว เหลืออีกนิดเดียวกระดาษทิชชู่ เพราะว่า อะไรคะ เพราะว่ามันดูดซึมได้เร็วที่สุด ใช่ไหม ใกล้เคียงกับเศษผ้าเลย เห็นไหมคะ เนี่ย ส่วนข้างบนนี้ไม่ได้จุ่มกับน้ำนะนักเรียน ไม่ได้จุ่มกับน้ำ แต่มันสามารถที่จะดูดซึมน้ำขึ้นมาได้ เห็นไหมคะ นี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วเหมือนกัน เนี่ย เศษผ้าก็ใกล้จะเต็มนะคะ แต่มีอยู่อย่างเดียวที่ไม่ดูดเลย คืออะไรคะ นี่เลยแผ่นพลาสติกใช่ไหมคะ ไม้ก็ดูดซึมมาได้บ้างเล็กน้อยนะคะ ดูดซึมมาได้บ้างเล็กน้อย เดี๋ยวเรารอเวลาสามนาทีนะคะ อ่ะ ใกล้ครบแล้ว เวลาใกล้ครบแล้วนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ใกล้จะเต็มแล้ว ส่วนกระดาษทิชชู่เป็นยังไงคะ เต็มแล้ว เห็นไหม ถ้านักเรียนจะทำการทดลองนี้ที่บ้านนะคะ นักเรียนต้องให้ผู้ปกครอง ช่วยในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ด้วยนะคะ เพราะบางครั้งมันต้องใช้ กรรไกรนะคะ ในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ มันอาจจะเกิด อุบัติเหตุหรืออันตรายกับนักเรียนได้นะคะ ต้องให้ผู้ปกครองช่วยด้วย ไม้เป็นยังไงคะ ไม้ ขึ้นมาเล็กน้อยใช่ไหมคะ ขึ้นมานิดหน่อย อ่า โอเค ตอนนี้ ครบสามนาทีแล้ว ค่ะ จากการทดลองเมื่อกี้นักเรียนสังเกตได้ว่า วัสดุชนิดไหนที่ดูดซับน้ำได้ดีกว่ากัน อะไรคะ กระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะ ตามมาด้วยเศษผ้า และก็กระดาษหนังสือพิมพ์ เห็นไหมคะ นี่คือการอธิบายความหมายของการดูดซับน้ำด้วยนะคะ ที่บอกว่าการดูดซับน้ำนั่นคือการที่วัสดุสามารถดูดซึมน้ำเข้าไปจนเต็มภายในเนื้อของวัสดุ ก็อย่างที่นักเรียนเห็นได้ว่า วัสดุมีเพียงส่วนเดียวที่สัมผัสกับน้ำใช่ไหมคะ แต่ส่วนที่อยู่ข้างบนไม่ได้สัมผัสน้ำเลย แต่สามารถดูดซึมน้ำขึ้นมาได้นะคะ จนเต็มพื้นที่ของมัน นี่แหละคือความหมายของการดูดซับน้ำนะคะ แล้วจากการทดลองในครั้งนี้นะคะ นักเรียนจะสรุปผลการทดลองได้ว่ายังไงคะ วัสดุอะไรที่สามารถดูดซับน้ำได้บ้าง มี หนึ่ง กระดาษทิชชู่ เก่งมาก สอง เศษผ้า อ่า และสาม กระดาษหนังสือพิมพ์ ใช่ไหมคะ ส่วนไม้ก็ดูดซึมได้เล็กน้อยนะคะ พลาสติกนะคะ แผ่นพลาสติก ไม่ดูดซึมเลย ใช่ไหมคะ สำหรับการทดลองของเรานะคะ ก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าวัสดุอะไรที่ดูดซับน้ำได้ เดี๋ยวเราไปเจอกันในบทเรียนต่อนะคะ